ครับก็มาดูในตัวอย่างที่ หกจุดหนึ่ง นี้นะครับ ในตัวอย่างนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการออกแบบรอยต่อนะครับโดยใช้หมุดย้ำนะครับหมุดย้ำนี้ก็จะเป็นลักษณะของหมุดย้ำแบบสองแถวนะครับ ย้ำแบบสองแถวนะครับแล้วก็ในตัวนี้เขาบอกว่าให้ความกว้างของแผ่นแผ่นเหล็กนะครับที่เราจะเอาสองแผ่นนี้มาต่อกันนะครับให้มีขนาดความกว้างกว้างก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับแล้วก็ความหนาความหนา T ตรงนี้ก็มีค่าเท่ากับ สิบสองจุดห้า นะครับแล้วก็หมุดย้ำ diameter ของหมุดย้ำก็จะมีให้มีขนาดเท่ากับ ยี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับแล้วทีนี้ตัวค่าคุณสมบัติเชิงกลของแผ่นนะครับของแผ่นเหล็กนะครับหรือว่าของเจ้าตัวหมุดย้ำให้ใช้อย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นความเค้นดึงความเค้นดึง กรณีรับแรงดึงนะครับให้ใช้ที่ เจ็ดสิบ เมกะปาสคาลนะครับแล้วก็ถ้าเป็นรับความเค้นกดก็ให้ใช้ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ เมกะปาสคาลแต่ถ้าเป็นความเค้นเฉือนก็ให้ใช้ที่ หกสิบ เมกะปาสคาลนะครับ ลักษณะของรอยต่อตรงนี้ก็จะเป็นเป็นแบบรอย การต่อเกยนะครับ โอเคครับ แล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับแล้วก็ มาเริ่มวิเคราะห์กันนะครับว่ากรณีที่เราจะ หา คราวนี้เขาบอกว่าให้หา ให้หาประสิทธิภาพนะครับประสิทธิภาพของ การต่อที่เราได้ต่อไปตรงนี้นะครับโดยที่ความหนา ของแผ่นเหล็กนั้นเท่ากับ สิบสองจุดห้า นะครับให้หาประสิทธิภาพนะครับว่า ประสิทธิภาพของรอยต่อจะมีขนาด เท่ากับเท่าไหร่นะครับโอเคครับก็มาเริ่มกันเลยนะครับตัวที่หนึ่งนะครับเราก็มาวิเคราะห์ดูว่าถ้านะครับถ้า เรานะครับ พิจารณาว่านะครับแผ่นเหล็กนี้รับแรงดึงซีกทางด้านซ้ายมือแล้วก็ซีกทางด้านขวามือก็รับแรงดึงนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดว่า เจ้าตัวหมุดนะครับหมุดย้ำตรงนี้นะครับเกิดการขาดนะครับเกิดการขาดก็คือขาดที่ปลายข้างบนนี้เลยนะครับขาดตรงนี้เลยนะครับขาดตรงนี้เลยขาดทั้งสามตัวเลยนะครับขาดทั้งหมดเลยนะครับขาดทั้งหมดเลย หรือขาดตรงนี้นะครับ จากสมการนะครับ stress เท่ากับ F ส่วนด้วย A นะครับ จากสมการนี้นะฮะก็จะเห็นว่านะครับก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยที่โจทย์เขาให้เรามานะครับเขาก็จะบอกว่าถ้ากรณีที่เป็นการรับแรงเฉือนนะครับรับแรงเฉือนนะครับให้ค่า stress design นั้นมีค่าเท่ากับ หกสิบ เมกะปาสคาลนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ตัวนี้เราก็จะแทนด้วย shear design นะครับถ้ากรณีเป็นการรับแรงเฉือนนะครับตัวนี้ก็จะแทนด้วย shear design นั่นหมายความว่าโจทย์ให้มาแล้วนะครับแล้วก็นะครับเราก็มาหาพื้นที่รับแรงถ้าผมปรับรูปสมการนี้ใหม่ก็จะได้ว่า F แรง F นั้นก็จะมีค่าเท่ากับเอาค่า stress อ่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนใหม่เลยนะครับตัวนี้ ใช้เป็นค่า shear กรณีที่รับแรงเฉือนนะครับ ได้เป็น shear นะครับ shear design นะครับคูณกับ A A ก็คือพื้นที่นะครับ A ก็คือพื้นที่ที่ใช้ในการรับแรงนะครับ เราก็อยากจะรู้ว่า เขาจะสามารถรับแรง F นะครับรับรับแรงดึงเนี้ยได้เท่ากับเท่าไหร่นะครับ โอเค แล้วก็มาพิจารณาถึงพื้นที่ที่ใช้ในการรับแรงนะครับ ถ้ากรณีเป็นแรงดึงนะครับ แรงดึงทางด้านซ้ายมือ แล้วก็แรงดึงทางด้านขวามือนะครับ โอเค ก็มาดูเลยนะครับ ในกรณีอย่างนี้นะครับ พื้นที่ที่ใช้ในการรับแรงก็คือเป็นพื้นที่หน้าตัดของเจ้าตัวหมุดนะครับ เจ้าตัวหมุด ซึ่งเราก็สามารถที่จะหาได้ก็คือใช้ pi d กำลังสองส่วนสี่ก็คือเอ่อเป็นพื้นที่ของหมุดย้ำนะครับ แล้วก็หมุดย้ำก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน สาม ตัวนะครับ คือตัวที่ หนึ่ง ตัวที่ สอง ตัวที่สามนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ หมุดย้ำทั้งหมด สาม ตัวนะครับ โอเค จากนั้นนะครับก็ หลังจากที่เรากดเครื่องคิดเลขมานะครับ เราก็จะพบว่าในกรณีเช่นนี้นะครับ ในกรณีอย่างนี้นะครับ เราก็จะ ชิ้นงานนะครับ หรือตัวหมุดย้ำของเราเนี่ยก็จะสามารถที่จะรับแรงได้เพียง แปดแปดสามห้าเจ็ด นิวตันนะครับ เท่านี้นะครับ นี่คือกรณีที่หนึ่งนะครับ กรณีที่ ชิ้นงานจะ fail นะครับ เพียงแค่เราใส่แรงเข้าไป แปดแปดสามห้าหนึ่ง ชิ้น ถ้ามากกว่านี้ ถ้ามากกว่านี้นะครับ ชิ้นงานก็จะเกิดการ fail หรือเกิดการขาดนะครับ เจ้าตัวหมุดตรงนี้นะครับ ก็จะเกิดการขาดออกไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่แรงมากกว่านี้นะครับ โอเคครับ นี่คือกรณีที่หนึ่งนะครับ แล้วก็มาดูกรณีที่สองนะครับ กรณีที่สองเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นการรับแรงดึงนะครับ แรงดึงทั้งทั้งสองฝั่งก็คือฝั่งทางด้านซีกขวาก็เป็นแรงดึง แล้วก็ฝั่งทางด้านซีกซ้ายก็เป็นแรงดึง ทีนี้ลองมาเปลี่ยนเป็นแรงกดบ้างนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นแรงกดทางด้านซ้ายแล้วก็กดทางด้านขวา เพราะฉะนั้นนะครับ ตรงนี้นะครับ stress ตรงนี้เนี่ยเมื่อเมื่อสักครู่เนี่ยเราใช้เป็นค่า shear นะครับ แต่ถ้ากรณีที่เป็นแรงกดนะครับ เราก็จะไปใช้นะครับค่าตัวนี้นะครับ ที่โจทย์ให้มานะครับ กรณีรับแรงกดเราก็จะใช้ stress ซี ดี เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบ เมกะปาสคาลนะครับ เราก็จะใช้ตรงนี้นะครับ โอเค นี่นะฮะ จากนั้นนะครับพื้นที่ที่ใช้ในการรับแรงก็จะเห็นว่านะครับ พื้นที่ที่ใช้ในแรงการรับแรงกดนั้นก็จะเป็นบริเวณนี่ครับทั้งหมดนี้นะครับ ที่สัมผัสนะครับที่สัมผัสกับ ตัวผิว ตัวผิวของหมุดย้ำนั่นเองนะครับ ซึ่งเราพื้นที่ตรงนี้เราก็สามารถที่จะหาได้จากเอา diameter diameter ของหมุดย้ำคูณกับความหนานะครับ ขนาดความหนาของ แผ่นเหล็กนะครับ แล้วทั้งหมดเนี่ยนะครับมีขนาด จำนวนจำนวนหมุดย้ำทั้งหมด สาม ตัวนะครับ มีจำนวนหมุดย้ำทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม มี สาม ตัวก็ก็คูณ สาม เข้าไปนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้นะฮะนี่ก็คือพื้นที่ที่ใช้ในการรับแรงนะครับ ตรงนี้นะฮะ หรือตัวแปร A นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ นี่คือกรณีที่สองนะครับ แล้วก็ลองกดเครื่องคิดเลขดูนะครับ ก็พบว่าในกรณีที่สองนะครับ กรณีที่สองนี้นะครับ รอยต่อของเราสามารถรับแรงได้ หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง ห้า ศูนย์ ถ้าเกิดว่าเราเอาไปเปรียบเทียบกับในกรณีที่หนึ่งแล้วเนี่ยก็จะพบว่า กรณีที่หนึ่งนะครับจะทำให้รอยต่อของเรานี้เกิดการเฟลนะครับ เพราะว่า ถ้า ถ้าเรา ใช้แรงนะครับใช้แรงมากกว่า แปดแปดสามห้าเจ็ด อาจจะไม่ถึง หนึ่งสามหนึ่ง ก็ได้นะครับ เพียงแค่มากกว่า แปดแปดสามห้าเจ็ด นี้กรณีที่หนึ่งก็จะเกิดการ fail ทันทีนะครับ นั่นก็หมายความว่าก็จะเกิดการขาดออกไปเลยถ้าใช้แรงมากกว่านี้นะครับ แต่มาดูกรณีที่สองนี้นะครับ กรณีที่สองนี้ใช้แรงถึง หนึ่งสามหนึ่งสองห้าศูนย์ นะครับ สามารถรับรับได้สูงกว่ากรณีที่หนึ่งนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็มาดูกรณีที่สามนะครับ กรณีที่สาม กรณีที่สามนี้เราก็มองว่านะครับ ส่วนที่จะเกิดการ fail ก็คือส่วนที่บริเวณตรงนี้นะครับ บริเวณตรงนี้ ตรงนี้หมุดย้ำนะครับ หมุดย้ำตัวที่หนึ่ง แล้วก็ตรงนี้เป็นหมุดย้ำตัวที่สองนะครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่ที่เหลือในการรับแรงก็จะเป็นบริเวณส่วนที่เป็นสีเขียวนะครับ ที่ผมทำไว้นะครับ คือส่วนสีเขียวนะครับ ส่วนสีเขียวที่อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนสีเขียวตรงนี้นะครับ แต่แถวนี้นะครับ แถวนี้เนี่ย แถวนี้เนี่ยจะมีเพียงหมุด โดนเจาะเพื่อใส่หมุดเพียงรูเดียวเท่านั้นนะครับ แต่แถวนี้เนี่ยจะโดนเจาะสองรู เพราะฉะนั้นความแข็งแรงนะครับก็จะมีมีน้อยลงนะครับ บริเวณที่โดนเจาะสองรูนะครับ ดังนั้นแถวแรกแถวแรกที่โดนเจาะเพียงแค่รูเดียวเราก็จะไม่เอามาคิดเลยนะครับ เพราะว่าสามารถรับแรงได้มากกว่าแถวที่ สองตรงนี้อยู่แล้วนะครับ โอเคครับ ดังนั้นเราก็มาคิดพื้นที่ที่ใช้ในการรับแรงนะครับ ถ้ากรณีเป็นแรงดึงอย่างนี้เราก็ใช้ค่าเป็น stress tensile นะครับ อย่างนี้นะครับพื้นที่ที่ใช้ในการรับแรงก็คือเป็นระยะ B ทั้งหมด ระยะ B ทั้งหมด แล้วก็ลบด้วย ลบด้วยรูที่โดนเจาะออกไปนะครับ รูที่โดนเจาะก็คือ diameter นะครับ diameter ของรูคูณสอง ก็คือมี โดนเจาะทั้งหมดสองรูด้วยกันนะครับ โอเคครับ แล้วเมื่อทำการกดเครื่องคิดเลขออกมาก็พบว่าแรง แรง F มีขนาดเท่ากับ หนึ่งศูนย์เก้า สาม สามเจ็ดห้า นะครับ ก็ยังคงสามารถรับแรงได้มากกว่ากรณีที่หนึ่งนะครับ โอเคครับ ทั้งสามกรณีเรียบร้อยนะครับ มาดูกรณีที่สี่นะครับ กรณีที่สี่ โอเค กรณีที่สี่นะครับ กรณีที่สี่นี้ก็คือเป็นการ แรงกดเข้านะครับ ตัวหนึ่งกดเข้าอีกตัวหนึ่งดึงออกอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตัวตัวซีกทางด้านขวามือนะครับ ให้เป็นซีกทางด้านขวามือตัวนี้นะครับลักษณะนี้ก็จะเป็นการ เกิดการ fail ด้วยแรง shear นะครับ สัญลักษณ์ที่เราใช้ก็จะกลาย shear design นะครับ แล้วก็พื้นที่ที่ใช้ในการรับแรงก็จะเป็นนะครับ พาย d กำลังสองส่วนสี่ เพราะว่าเป็นพื้นที่ของหมุดย้ำนะครับ แล้วแถวแถวนี้แถวที่สองมีหมุดย้ำอยู่สองตัว หนึ่งตัว สองตัว ก็จะคูณสองเข้าไปนะครับ เห็นไหมฮะ พาย d กำลังสองส่วนสี่ แล้วก็คูณสอง ก็คือมีหมุดย้ำทั้งหมดสองตัวนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ ตัวที่โดนรับแรงอัดตรงนี้นะครับ รับแรง M ตรงนี้เป็นแรงอัดนะครับก็พื้นที่ที่ใช้ในการรับแรงก็สามารถหาได้จากนะครับบริเวณนะครับบริเวณตรงนี้นะนี่คือ diameter ของ หมุดย้ำนะครับ ก็คือ D คูณกับความหนาของแผ่น T นะครับ ก็จะได้อย่างนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นแรงอัด เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะใช้ค่าเป็น stress C นะครับ ใช้ค่าเป็น stress C สองตัวนี้สังเกตดูว่าทิศทางแรงของเขาไปด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้น สองตัวนี้ก็บวกกันนะครับ บวกกัน จากนั้นพอเรากดเครื่องคิดเลขมาปุ๊บก็พบว่านะครับแรง F ที่ที่ได้ก็ หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์สองหกห้าสี่ นะครับก็ยังคงสามารถรับแรงได้มากกว่ากรณีที่หนึ่งอยู่ดีนะครับกรณีที่หนึ่งก็ยังคงน้อยกว่าเพื่อนนะครับโอเคนะครับ ตัวต่อมาครับกรณีที่ห้ากรณีที่ห้าก็จะเป็นลักษณะตรงข้ามกับกรณีที่สี่นะครับก็คือสลับที่กัน ก็จากเดิมกรณีที่สี่เนี่ยให้เป็นแรงกดเข้าก็เปลี่ยนให้เป็นแรงดึงออกนะครับแล้วก็ ทางด้านขวามือเนี่ยแรงดึงออกก็เปลี่ยนเป็นกดเข้านะครับเพราะฉะนั้นสมการนี้ก็จะตรงกันข้ามนะครับ เราลองมาดูชุดแรกก่อนนะครับชุดแรกตรงนี้ก็จะเป็นแรงที่โดน กดเข้านะครับกดเข้านะครับก็คือตรงนี้นะครับ พื้นที่รับแรงก็คือเอา D คูณกับ T นะครับแล้วก็มีหมุดย้ำทั้งหมดสองตัวก็คูณสองเข้าไปนะครับโดนแรงกดก็จะใช้เป็น stress ซี ดี นะครับลงไปส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้พื้นที่ที่ใช้ในการรับแรงก็คือ pi d กำลังสองส่วนสี่นะครับแล้วก็มีหมุดย้ำเพียงตัวเดียวแถวนี้นะครับแถวนี้จะมีหมุดย้ำเพียงตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ค่าที่ใช้ในการหาก็จะเป็นค่า shear นะครับเนื่องจากเป็นแรงเฉือนนะครับโอเคครับเมื่อกดค่าหาแรง F ออกมาก็จะพบว่า มีค่าเท่ากับหนึ่งหนึ่งหกแล้วก็เก้าสองห้าก็ยังคงมากกว่าในกรณีที่หนึ่งอยู่ดีนะครับโอเคครับทั้งหมดที่เราพิจารณามาแล้วห้ากรณีนะครับ ก็จะเห็นว่านะครับกรณีที่หนึ่งนะครับจะสามารถรับแรงได้น้อยที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นประสิทธิภาพในการประสิทธิภาพของรอยต่อของเรานะครับเราก็สามารถที่จะ หาได้จากเอานะครับแรงที่ รอยต่อของเราสามารถรับได้น้อยที่สุดนะครับก็คือแปดแปดสามห้าหนึ่งนี้ ตั้งหารด้วย ในกรณีที่ รอยต่อของเรา ไม่มีรอยต่อนะครับโดนตัดออกไปนะครับไม่มีรอยต่อก็คือแผ่นเนื้อเหล็กเต็มเลยนะครับแผ่นเนื้อเหล็กเต็มเลยหลังจากนั้นเราก็มาพิจารณาดูว่า ประสิทธิภาพของรอยต่อเราก็จะได้เพียง ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับถ้าเราไปเทียบกับในตารางนะครับ ลองไปเทียบกับในตารางมาตรฐานนะครับของ รอยต่อ ตรงนี้นะครับตารางที่ หกจุดหนึ่ง นะครับเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นการ ต่อแบบต่อเกยย้ำสองแถว ค่ามาตรฐานควรจะอยู่ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบห้า ถ้าถ้าเกิดว่าดูค่ากลางก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบเจ็ดครับแต่ว่าตัวที่เรา คำนวณออกมาได้เราได้ประสิทธิภาพเพียง ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด เท่านั้นซึ่งก็จะ ต่ำกว่านะครับต่ำกว่า มาตรฐานนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราก็ต้องมีการปรับปรับแก้ไข รอยต่อของเราเพื่อให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับส่วนนะครับวิธีการปรับแก้ไขนั้นเดี๋ยวเราก็จะ แสดงให้ดูกันในตัวอย่างต่อไปนะครับสำหรับตัวอย่างนี้ก็น่าจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ คลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอ กราบขอบพระคุณอาจารย์ ศาสตราจารย์ดรวริทธิ์ อึ้งภากรณ์นะครับที่ท่านเป็นผู้ เขียนหนังสือไว้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต โอเค เล่มนี้นะครับ เป็นหนังสือของท่านนะครับ ซึ่งผู้บรรยายนั้นไม่ได้มีวัตถุประสงค์หรือมุ่งหวัง ในเชิงพาณิชย์แต่อย่างใดนะครับ ก็ลองทบทวนกันดูนะครับ คิดว่าคงจะไม่ยากมากมายนักนะครับ